สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมจัดของขวัญดีๆ มาอีกแล้ว ไม่ได้ใช้คำว่าของขวัญกับทุกคันนะครับ คันนี้ตั้งใจนะครับทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี IZE Used Car แน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบรถครอบครัวนะครับ จะช่วงปีใหม่แล้ว อยากจะได้รถครอบครัวเอาไปขับกลับบ้านต่างจังหวัดขับเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับ คันนี้ผมแนะนำนะครับผมกับรถ Passenger หรือ เอ็ม พี วี นะครับผมรถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งในราคาถูกแสนถูกแสนต้นๆ ไปกันได้ทั้งตระกูลนะครับผมและแบรนด์จาก Toyota ด้วยนะครับ คันนี้คือ TOYOTA AVANZA หนึ่งจุดสาม ตัว E ปี สองพันห้า สภาพส่งเข้าประกวดเลยก็ว่าได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับผมพี่ๆดูจากคลิปนะครับ ส่งเข้าประกวดได้เลยนะครับผมสภาพพี่ลองดูและเอาไปเปรียบเทียบกับในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ว่าคันนี้สวยหรือเปล่านะครับผม จัดพิเศษให้กับ เอฟ ซี IZE Used Car เลยนะครับ สีบรอนซ์เดิมจากโรงงาน สีใหม่ทั้งคัน บอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำพร้อมขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับ และทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เป็นอย่างดี ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้น รายละเอียดช่วงล่างเก็บเสร็จหมดแล้วนะครับ เอาไปเติมน้ำมันขับกับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแม้แต่อย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี IZE Used Car จัดให้เป็นของขวัญช่วงปีใหม่เลยนะครับ ช่วงนี้จะปีใหม่แล้วครับ ถือว่าเป็นโบนัสตอบแทนพระคุณของ เอฟ ซี ที่ให้การตอบรับกับร้านเราเป็นอย่างดีตลอดมา ลองเปรียบเทียบราคาลองดูสภาพนะครับว่าสภาพประกวดจริงหรือเปล่านะครับผม ผิวพรรณสะอาดสะอ้านทั้งคันนะครับผม ช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม และรุ่นนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม เป็น Avanza เจ็ดที่นั่งไซส์ขนาดกลางนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม และที่สำคัญอะไหล่ต่างๆนะครับ หาง่ายนะครับผมไม่จุกจิกเพราะได้แบรนด์จากโตโยต้านะครับผม ยางเป็นยางปี ยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้น หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผม ยางเอาไปใช้งานเลยนะครับ สี่ห้า ปีหรือ ห้าถึงหกหมื่นกิโล สบายๆ ภาษีไม่ขาดไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ภาษีไม่ขาดถึงปี หกแปด และก็ไม่เคยติดแก๊ส เนื้อตัวสะอาดสะอ้านสวยงามแน่นอน ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะเป็นกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงาน เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ภายในสวยงามหรือเปล่าพี่ลองดูเอาเอง ผมไม่อยากโม้ มีจอ Android มาให้ด้วย ติดจอ Android ให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับ ระบบ Entertainment เต็มระบบนะครับ ดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ดู Google Map สบายๆนะครับ เป็นจอ Android มา เบาะสะอาดสะอ้านนะครับผม ถอดซักถอดฟอกให้หมดแล้วนะครับ พรมต่างๆ สะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับ พี่ลองดูตามวิดีโอที่พี่ได้เห็น ฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับ ฟิล์มใหม่ทั้งคันด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ลองดูนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะกับการเป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี หรือเปล่า พี่ลองคำนวณดู ลองดูจากวิดีโอครับ สวยงามหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ เป็นรถ แบบครอบครัวเจ็ดที่นั่งเบาะทั้งหมดสามแถวนะครับเบาะมีทั้งหมดสามแถวนั่งได้เจ็ดคนนะครับมีแอร์ช่วงหน้าแอร์ช่วงกลางนะครับ นี่นะฮะเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับและเป็นรถอเนกประสงค์เบาะมันสามารถพับลงไปแบบนี้ได้แล้วก็เบาะหลังก็พับได้นะครับผมนี่นะฮะเบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมด้านหลังขนาดผมสูงร้อยหกอ่า ร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนัก แปดสิบกิโลยังสามารถนั่งได้ในเบาะหลังนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะฮะ ดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปช้าๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ ฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับซอกเดิมทุกอย่างจากโรงงานนะครับผม พี่ลองดูแล้วกันครับดูคลิปอ่าดูรถไม่เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับเอาคลิปนี้ให้ช่างดูนะครับแนะนำนะครับเอาคลิปนี้ให้ช่างดูเราถ่ายด้วยความละเอียดแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับรับรองคมแน่นอนนะครับผมดูในโทรทัศน์จอร้อยนิ้วก็ไม่แตกนะฮะ นี่นะฮะและเบาะด้านหลังอันเนี้ยมันสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีพับมันก่อน โอเค เนี่ยมันพับได้สามารถจุของใส่ของได้เยอะนะครับพาคนเฒ่าคนแก่ขับขี่เที่ยวปีใหม่สบายๆนะครับผมผ้าหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่นะฮะ รับรองนะครับการันตีโดย IZE USED CAR นะครับคัดรถพิเศษมาเป็นของขวัญให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR แน่นอนนะครับสวยงามนะครับไม่มีการเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะ รถสภาพอยู่ในสภาพที่ดีนั่งกันได้หลายคนนะครับนั่งมากกว่าเจ็ดคนก็นั่งได้นะครับข้างหลังเนี่ยอย่างแถวเนี้ยเด็กนั่งสามได้ตรงกลางนั่งสามได้ข้างหน้านั่งอีกสองก็เป็นแปดคนแล้วนะครับผมสบายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นุ่มนะครับฟังสบายนะครับ ไม่ไอไม่ควันไม่สั่นไม่มีปัญหาความร้อนนะครับผมสีสวยสดงดงามใสๆสไตล์ clean clean ตามสไตล์สีบรอนซ์นะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มมีแค่เศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับนี่นะฮะ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมนี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติดชึ่งๆเลยนะครับผม ใครที่อยากได้ใครที่หาใช้งานนะครับอยากได้รถครอบครัวนะครับรีบจับรีบจองผมไม่ได้ขู่นะครับผมบอกเลย ผมพูดไปกี่คันนะครับลูกค้ามาดูยังไงก็จบนะครับเพราะว่ารถแบบนี้จัดให้เป็นของขวัญก็คือของขวัญนะครับไม่ใช่ว่าจะบอกว่าทุกคันเป็นของขวัญหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในแอร์เย็นฉ่ำนะครับกว้างขวางนั่งสบายเพดานสูงนะครับผมนั่งทางไกลเนี่ยสบายสบายนะครับเหมือนเรานั่งอยู่บนเก้าอี้เลยนะครับผมขับขี่ดีอัตราเร่งโอเคนะครับแล้วก็ช่วงล่างเงียบๆนะครับผมไปกันได้ทั้งครอบครัวจ่ายเงินแค่แสนต้นๆพี่ไปกันได้ทั้งโคตรเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมความสุขบางครั้งนะครับผม เวลาเราไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับระหว่างทางไม่ใช่นั่งรถคนละคันไปนะครับ แล้วมันก็ไม่มีความสุขแต่เราไปกันได้ทั้งครอบครัว เราจะได้พูดคุยได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินได้ดูสีนงสีหน้าครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับ ผมราคาแสนต้นๆแต่พี่ไปกันได้ทั้งครอบครัวคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคย ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ในงานในครอบครัวก็ได้ เอาไปค้าขายเอาไปขนของก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ากว้างขวางจุของได้เยอะ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับผมนี่นะฮะ อยากได้รีบจับรีบจองนะครับผมผมบอกเลยสภาพนี้อยู่ไม่นาน ผมให้สภาพไปเลยหนึ่งในพันสภาพส่งแบบส่งเข้าประกวดนะครับพี่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากนะครับผมถ้าถูกใจชอบจริง ๆ นะครับ คุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่ากักคนอื่นนะครับ เราพร้อมเราซื้อเราไม่พร้อมเราดูไปก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรถดีๆ มีมาให้ตลอดเวลานะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าช่วงจังหวะนั้นมันจะมีมาหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะว่าสินค้ามือสองมันเป็นสินค้าที่เราต้องไปควานหานะครับ ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วออกไปหน้าปากซอยหรือว่าไปหาใครก็สามารถซื้อได้มันเป็นไปไม่ได้ครับรถทุกคันนะครับ Avanza นานๆผมมีมาที ผมไม่ได้มีมาบ่อยๆ เพราะว่าสภาพมันไม่ได้แต่คันนี้จัดมาเป็นพิเศษของขวัญให้กับ เอฟ ซี IZE Used Car เลยนะครับ ขับขี่โคตรดีนะครับ รถแทบจะไม่มีอะไรที่ติเลยนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมให้ไปเลยนะครับ ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับ พี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับเนี่ยนะฮะ ภายนงภายในสะอาดสะอ้านสวยงามแน่นอน สวิตช์อ่าตรงกระจกที่มันเสียนะครับ ที่ Avanza ชอบมีปัญหาก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ มันเป็นอาการประจำรุ่นนะครับ แต่เราจัดการทำให้หมดแล้วนะครับผมชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรถดีๆแบบนี้ไว้ใช้งาน ใครมองหารถครอบครัวรถ เอ็ม พี วี แบบนี้นะครับ ฝากกันไปด้วยกับ Avanza ปี สองพันห้า สภาพ หนึ่งในพันส่งเข้าประกวดขอบคุณครับ